โอ้ไวมากโคตรไวเลย นี่สิ ไวจริงนี่อาเทพมาก โอ้ เรียบร้อยสุดยอด เยี่ยม
อันนี้ราคาเท่าไหร่ผมยังไม่รู้ข้อมูลเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
ร้าน
นะหายหน่อยนะมันจะเป็น Apple Apple นา Apple นา
ได้ได้ครับ
นี่เหรอ TNJ Mobile ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผม
โอเคได้ครับโอ้พี่ที่สุดหล่อนะเนี่ย TNJ Mobile โอ้โหนี่ให้ของแท้ด้วย สวัสดีครับวันนี้โมโตนาย พามารีวิว iPad Pro 9.7 กันนะครับ ซึ่งก็เป็น iPad ที่ มีมาประมาณสัก 4-5 ปีแล้วครับผม เครื่องก็เป็น iPad Pro ครับ รุ่นนี้สมัยก่อนก็ราคาสูงครับ สมัยนี้ ก็เทียบกับ iPad Gen 9 Gen 8 Gen 9 ประมาณนี้เนาะราคา ไม่ค่าหมื่นครับ ประมาณหมื่น บวกลบนะ แล้วแต่สภาพเนาะ แล้วแต่จอว่ามีเปลี่ยนมาหรือเปล่าเนาะครับ อันนี้เป็นเครื่องเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยถ้าเป็นเครื่องเดิมๆร้าน TNJ Mobile ที่ Fortune พระราม 9 เป็นคนจัดหาให้ครับ พิธีเนาะ พิธีกับนิดโมบายนะครับ ก็ พยายามหาเครื่องที่ใช้งานราคาไม่แพงครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น iPad Pro รุ่นปัจจุบันก็ 3-4 หมื่นครับรุ่นที่มีสแกนนิ้วด้วยนะครับ ก็ ถ้าใครดูไปซื้อมาครับ สแกนนิ้วต้องใช้ได้เนาะ สแกนนิ้วเนี่ยต้องใช้ได้อย่างเงี้ยคือแบบนี้เนาะตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น iPad ที่ รองรับ iOS 15 แล้วนะครับ ตอนนี้ 15.5 เนาะ อาจจะถึง 16 นะครับรอลุ้นกันนะครับผมนะหรือรองรับไปแล้วเนาะผมอาจจะยังไม่อัปเดตนะครับ นี่ครับ โดยตัวเครื่องนะครับ เบามากนะครับ ผมชั่งกิโลแล้วประมาณสัก ตัวเครื่องอย่างเดียวประมาณ 450 กรัมนะ ก็4 ขีดนิดๆนะเครื่องรุ่นนี้ก็ เป็น TH นี่ฮะ ดู TH นี่ครับ THA นะเป็นศูนย์ด้วยนะครับ เครื่องศูนย์นะฮะโมเดลก่อนนะครับว่าเป็นลงท้ายด้วย TH หรือเปล่าเป็น Thailand นะครับ128 กิกนะครับ ดูประมาณนี้นะ128 กิกนะครับ ผมใช้ประมาณนิดเดียวเองอะ ส่วนใหญ่จะใช้ในการดู จดโน้ตนะครับ แล้วก็ดูคอนเทนต์อะไรต่างๆดูงานด้วยครับบางส่วนนะ แต่สามารถที่จะลงโปรแกรม งานได้ครับ Word PowerPoint Excel ดูได้หมดนะครับ วิธีการเช็คดูก็เช็คดูแบตเตอรี่ก่อนเนาะแบตเตอรี่ก่อนก็ไปที่ ตัว setting ดูแบตก่อนเลยครับอันดับแรก แบตเตอรี่ดีหรือเปล่านะครับแบตเตอรี่ก็ มันจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยังชาร์จทู 100% อยู่เนาะนะครับ ก็ ยังสภาพดีอยู่ครับแบตเตอรี่นะก็มีเนี่ยมีตัวนี้จะบอกว่ามี cellular ด้วยนะครับเห็นไหมครับ cellular มีบลูทูธมีโหมดที่ใช้คือ AirPlane Wi-Fi นะครับมีบลูทูธมี cellular ครบเลยครับ แล้วก็เป็นเมนูที่ใช้งานง่ายเนาะถ้าเกิด คนที่ใช้ iOS ก็รู้อยู่แล้วครับมันก็ ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับฮะ บางเบานะครับ รองรับปากกานะครับปากกา ตัวนี้เป็น Pencil นะครับ Pencil 1เนาะโอเคครับวิธีการใช้งานปากกาก็ ง่ายมากครับก็ไปที่โน้ตนี่ตัวนี้นะครับ โน้ต เขียนได้เลยนะมันดีมากเลย เขียนได้เลยครับ ดีมากเลยตัวนี้โน้ตเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากลองใช้iPad แล้วก็ที่ใช้ Pencil ลองดูรุ่นนี้ก่อนก็ได้ครับเนาะ พอเราใช้คล่องหรือชอบแนวนี้ค่อยไปซื้อของแพงนะ ซื้อที่เป็นแบบว่าiPad Pro ก่อนเนาะที่เป็นตัวเริ่มต้นก่อน ตัวรุ่นเก่าครับมันเป็น Pro เนาะ รุ่นนี้ดีมากเลยครับมันมีต้อง สีลำโพงเนี่ย โคตรเจ๋งเลยเนี่ย สีลำโพงสีด้านเลยครับเพราะฉะนั้น surround แน่นอนครับเนี่ย เวลา short note ใช่ไหมเราคลิกถ่ายรูปเนี่ยตึ้งใช่ไหมฮะ เราก็เลือกตัวเป็น take photo หรือวิดีโอก็ได้ถ่ายเลย กดแชทได้เลยครับบึ้ง ถ่ายเสร็จปุ๊บเลือก use ตรงนี้ครับ use photo มันก็จะเอา รูปเนี่ยมาได้เลยนะครับเราก็คลิกได้นะ คลิกได้นะครับ นี่ จะขยายจะ ย่อขนาดก็ได้ เห็นไหมครับแล้วเรา สมมติเราก็วงเนี่ยเขียนได้เลยเนี่ยวงตรงนี้ ลากมาเซตสีแดงนี่คืออะไรอย่างเงี้ย นะครับ สะดวกครับสะดวกมันสะดวกสบายครับ ใช้งานง่าย ใช้งานง่ายเหมือนเราเขียนโน้ตปกติแหละมันก็เป็นปากกา มันก็เป็นปากกาเนี่ย นั้นเพราะฉะนั้น ได้เลยนะครับ ร้อย Connect เนาะ Pencil Connect ถ้าไปเมนู ไปที่เมนู Pencil ของ iPad เนาะนะครับ มันก็จะบอกด้วยแบตเตอรี่ของ Pencil เนี่ย ปากกาเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนาะเนี่ยเหลือ 87% นะครับเนาะ ก็มีลูกเล่นเยอะครับตัวนี้นะฮะ แต่ถ้า เราไป ทางนอกแล้วก็ ปากกาแบตหมดฉุกเฉินแล้วกดตรงนี้ได้นะ เปิดหัวปากกาตรงนี้ครับแล้วก็เอาตูด เสียบกับ ตัว iPhone ตัว iPad ได้นะครับ มันก็จะชาร์จ มันก็จะทำการชาร์จ ตัว Pencil ในตัวด้วยครับนั้นฉุกเฉินขึ้นมาก็สามารถที่ใช้โหมดนี้ได้ใช้แบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นว่า Pencil ชาร์จอยู่เห็นไหมครับเนี่ย ขึ้นรูปชาร์จเลยนะตรงนี้นะครับ ทำงานได้เลยเนาะงั้น ตัวนี้ก็ ใส่เคสดีกว่าครับก็ซื้อเคสมาใส่เรียบร้อยนะ นะครับ เยี่ยมเลยครับตัวนี้ แบบนี้แหละสวย นี่ครับ ก็เป็นสมุดโน้ต คู่ใจผมเลยตอนนี้นะครับว่า short note เวลาประชุม หรือเวลาต้องทำงาน ยาวๆนะครับ มันสามารถที่จะ ลงพวกอีเมลได้นะครับอะไรต่างๆเนี่ยไว้ดู YouTube ก็ได้เนาะดูช่อง เนี่ย ได้เลยครับมันสะดวกสบายนะ มันสะดวกสบายด้วยนะนี่คลิปใหม่ผมเพิ่งลงไปเมื่อวานก่อน นะครับ เอาไปตัดต่อวิดีโอก็ได้เลยครับตัวนี้ PUBG ก็เล่นสบายๆนะครับเพราะฉะนั้น ตัว KineMaster ได้ไหมลองลงที่ได้ไหม KineMaster ก็ไปที่ App Store เนาะก็ชาร์จแบบKineMaster นะครับ เอ้ามีครับ KineMaster มีด้วยอ๋อไม่อยู่แล้วเนาะ โอเค นี่ เขาเรียก KineMaster หรือ KineMaster ไม่รู้เนาะ <laughs> ผมเลือก KineMaster ไปก่อน โอเคมีเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับก็เป็นการรีวิวแบบ ใช้งานจริงเนาะของ iPad Pro 9.7 นะฮะมันมี 10 นิ้วก็มีเนาะ นะครับแล้วรุ่นใหม่ก็เป็นพวก 11 นิ้วไปแล้วเนาะ iPad Pro iPad Air ต่างๆนะ ก็ผมว่าถ้างบประมาณมีไม่ข้ามหมื่นเนาะเอาตัวนี้ก็ได้ครับ ถ้าซื้อแถวผมเห็นมีแถมพร้อมปากกาด้วยก็มีเนาะ Apple Pencil มาแล้วนะโอ้ลืมบอก ตัวนี้มีแฟลชนะครับนี่แฟลช ถ่ายรูปมีแฟลชนะแฟลชด้วยนะครับ เพราะนั้นก็ ใช้งานได้ดีเลยนะครับแฟลชเอาไว้ถ่ายรูปกลางคืนได้นะครับ นี่นะครับ ถ่ายรูปก็ไม่ขี้เหร่ครับ ถ่ายได้นะครับ นี่ ความละเอียดคมชัดก็ได้อยู่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามโมโตไนนะครับ เป็นกำลังใจกด ไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่องด้วยนะครับ ก็ จะมี ไอเทมมีเรื่องรถมีเรื่องปืนอะไร ที่ หลากหลายมากขึ้นนะครับ ก็จะพยายามที่จะหาคลิปที่มีประโยชน์มา แล้วก็อันไหนใช้งานได้ดีก็จะเอามารีวิวให้ฟังนะครับ อาจจะไม่ใช่มืออาชีพนะครับ แต่ว่าก็ อยากให้เพื่อนๆดูครับว่ามันมี ของดีมันไม่ต้องเป็นต้องแพงนะครับ ใช้ของอย่าง ตัวเนี้ยใช้งานได้อีกนานเลยครับเนี่ย ถ้าใช้ประมาณผมเนาะ ใช้แค่เขียน แล้วก็ทำงานแล้วก็ดูเว็บดูอะไรต่างๆพอครับ ผมว่า iPad Pro 9.7 ก็เป็นตัวเลือกที่ ดีตัวหนึ่งนะครับสำหรับงบประมาณไม่ข้าม10,000 นะครับ ต้องเลือกเครื่องที่ ไม่เปลี่ยนหน้าจอมาแล้ว แบตยังดีอยู่ ทุกอย่าง perfect ลำโพงไม่แตกนะครับ นี่ เวลาเลือกนะครับผม ขอบคุณนะครับ ที่ขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ